ท่านจะเห็นว่า โดเมนนะคะ .pi ตอนเนี้ย มีแต่บริษัทใหญ่ๆทั้งนั้นเลยที่ประมูลได้ไปแล้วเนี่ยนะคะเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็น Tesla นะคะไม่ว่าจะเป็น Google ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะคะ Shopee ใช่ไหมที่คนไทยใช้กัน Amazon Facebook X นะคะซึ่งเนี่ยค่ะ .pi ทั้งนั้นเลยอ่ะ มันเลยทำให้ครูดาเนี่ยนะคะ อ่านเกมตรงนี้ได้อย่างหนึ่งว่า หลังวันที่ 28 นี้ไปอะค่ะเขาให้โอกาสได้เข้ามาประมูลถึงวันที่ 28 ใช่ไหมคะจากที่พูดถึงตรงนี้เนาะ นะคะ ครูดาดูนิดหนึ่งครูดาจะได้แบบ 100% ที่พูดถึงตรงนี้ค่ะอ่ะ Domain Action นะคะคือเนื้อหาตรงนี้นะคะ อ่ะเนี่ยค่ะถ้าใครจะตั้งเป็นอย่างของครูดาที่บอกค่ะIcelandic thai .pi เห็นไหมครูดาก็สามารถสั่ง ยื่นไปเข้ากับทำธุรกรรมนะคะทำเหมือนตั้งเป็นธุรกิจตรงนี้ได้ออนไลน์กับ เนี่ยค่ะแทนที่จะเป็น .com ครูดาก็ใช้ .pi นะคะ ซึ่งในตอนนี้ตรงนี้เขาจะพูดถึงวันที่ 28อะค่ะถ้าครูดาจำไม่ผิดอะ ที่ครูดาอ่านผ่านๆนะ แล้วที่นี้หลังจากนั้นจะทำอะไรคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ พร้อมที่จะเปิดให้การบริการนะคะเพราะถ้าใครฟังวิดีโอครูดาไปแล้วเมื่อกี้เนาะที่ครูดาพูดถึงวิดีโอนี้นะคะครูดาได้อธิบายไว้ดีแล้วก็ขอให้ทุกท่านไปฟังเอาเองเนาะ นะคะ ครูดาได้อธิบายไว้ดีแล้วว่า นะอันนี้เป็นช่อง YouTube ของครูดานะคะที่สอนภาษาไอซ์แลนด์นะคะในวิดีโอเนี้ย ครูดาอธิบายไว้ดีแล้ว
ยอมให้คนอื่นครอบครองโดเมน
ถึง เราจะใช้จ่ายเหรียญภายในชีวิตประจำวันอย่างไรถึงในนี้ก็จะบอกว่าถ้าธนาคารอย่างเช่นไทยพาณิชย์ .pi เห็นไหมกรุงไทย .pi ออมสิน .pi เกิดอะไรขึ้นคะก็เชื่อมกับระบบ ทุกๆอย่างแล้วไงคะก็พร้อมที่จะเปิดใช้งานได้ น่าจะกลางเดือนหน้าครูดาว่าน่าจะสำเร็จอะค่ะ นะคือหลังจากวันที่ 28 เนี้ยทุกอย่างก็จะแบบ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างในการที่จะนำเงินไปใช้มากขึ้นนะคะครูดาว่าอย่างนั้นนะ ซึ่งก็อย่างที่เห็นนะคะจากเกมที่อ่านตรงนี้ก็มันเป็นอารมณ์ประมาณนี้ก็เลยมาดูให้อะค่ะมาดูให้อีก เนาะก็ต้องขอบคุณข้อมูลนะ สมาชิกชาวเหรียญ Pi ทุกๆท่านที่แบบมาช่วยกันให้ความรู้อะแล้วนำข้อมูลมาเนี่ยค่ะ ให้ความรู้กันครูดาวก็มาอ่านนะคะมาอ่านเกมจากตรงนี้อีกทีหนึ่ง ซึ่งเราจะเห็นเนี่ยมันเป็น wallet ของแต่ละบริษัทนะคะ แล้วก็เขามีที่อยู่กระเป๋าของเขาเอง เห็นไหมคะที่หมายถึงว่าโดเมนของเขาเอง แล้ว กระเป๋าไหนที่เข้าไปประมูลได้อ่ะโน่นนี่เนาะหวังว่ามาถึงตรงนี้เริ่มเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ กับ การเริ่มต้นใน หลังจากเปิดเครือข่ายหลักแล้วเนาะก็สนุกดีค่ะก็มาติดตามกัน เพราะมันตื่นเต้นไปเหมือนกันเนาะเพราะว่าแหมเหรียญเปิดใหม่นี้ก็ต้อง พูดง่ายว่าก็ต้องแบบ มีใช้เวลาในการเชื่อมอะค่ะพูดง่ายๆเชื่อมการเงินใหม่ของโลกอะค่ะ กับการตลาดและก็ ผู้ใช้อะค่ะ เนาะ ครูดาเชื่อว่าอีกไม่นานเนี่ยจะโหจริงๆเลยที่บอกว่าจะให้เป็นสกุลเงินใหม่ของโลกเนี่ยมันมีความเป็นไปได้แบบ 100% เลยอะ เห็นไหมคะเพราะทุกวันนี้เราใช้สมมติดอลลาร์เนาะเป็นตัวกลาง เพราะถ้าดอลลาร์ เพราะว่าเราเพราะเนี่ยค่ะพอถ้าเราใช้ Google Pi แล้วก็ใช้ครูดาจ่ายเนี่ยครูดาเป็นสมาชิก Google อยู่เนาะเป็นสมาชิก YouTube อยู่ครูดาก็ใช้ Pi ในการ จ่ายเงินอะไปซื้อเหรียญไปซื้อรถเทสลาครูดาก็ใช้เหรียญ Pi อะ อุ้ยตื่นเต้นนะเนี่ยขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านที่มีเหรียญ Pi นะแล้วก็จะไปเบิกเงินสดเงินกระดาษได้อย่างไรก็ต้องไปดูวิดีโอครูดาที่บอกไปแล้วอะค่ะเมื่อกี้วิดีโอนี้เนาะ ก็มีคนเนี่ยเพิ่งออกไปเมื่อ2 ชั่วโมงอะนะคะก็ขอบพระคุณมากๆที่ท่านใดที่มีช่อง YouTube แล้วก็กดติดตามครูดาเนาะ แต่จริงๆครูดาก็ยังไม่ได้ทำช่อง YouTuber หรอกยังไม่ได้สมัครเป็น YouTube เป็นเจ้าของช่องที่แบบ เขาเรียกอะไรอะ ทำรายได้อะไรแบบนั้นนะครูดาทำวิดีโอนี้มาช่องขึ้นมาเพื่อเป็นวิทยาทานนะคะยังไม่มีเวลาอ่านรายละเอียดเนาะโอเคเดี๋ยวครูดาลงวิดีโอนี้ให้ก็มาอัปเดตกันเรื่อยๆนะคะช่วงนี้ก็ตามหน่อยเนาะ